สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่าน ของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC วันนี้พี่จะต้มไก่โบราณค่ะ ไก่โบราณก็หมายถึงว่าสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีมะนงมะนาว เอ้ย มะนาวก็มีเนาะทุกคน แต่ว่าสมัยโบราณของพี่ก็คือใส่ใบมะขามค่ะ FC นี่ค่ะ เครื่องปรุงของพี่ก็จะมีเกลือ ข่าอ่อน ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกขี้หนู แล้วก็กระเทียม แล้วก็หัวหอมนะคะ หั่นเข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ ทุกคน ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ FC พี่ใส่เข้าไปค่ะ เอาพี่โต้งค่ะทุกคน เพราะว่าพี่โต้งนี่ต้องต้มอย่างน้อย 3 วันค่ะ FC <laughs> เพราะว่า <laughs> พี่โต้งของเรานี่เนื้อเหนียวมากค่ะ FC นะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ FC นี่ค่ะ เพราะว่าเป็นไก่ชนนะคะทุกคน เนื้อก็จะไอ้นี่ค่ะทุกคน เนื้อก็จะไอ้เหนียวมากค่ะ ต้องต้มนานหน่อย แต่อันนี้คือไก่อ่อนนะคะทุกคน ตัวเล็กค่ะ ยังไม่ทันแก่ค่ะ FC นี่ ก็ขอลุงตัวหนึ่งเนาะทุกคน นี่ ก็ลุงก็บอกว่าไม่เป็นไร ไก่เยอะแยะ ไม่มีใครกิน ไม่มีใครอยากกินค่ะทุกคน พี่ก็เลยจัดเลยค่ะ ต้มเปื่อยเลยค่ะ FC เพราะว่าเด็กๆ ชอบซดน้ำมากกว่ากินเนื้อนะคะ พี่ก็เลยต้องตั้งถ่านค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าใส่เตาแก๊สนี่เราจะเปลืองเตาแก๊สค่ะ เพราะว่าจะต้มไม่สุกเลยนะคะ เราก็เติมถ่านดีกว่าเนาะ เพราะว่าจะได้อยู่ในเตาเลย จะได้ไม่ต้องดูว่าไอ้แก๊สนี่หมดหรือไม่หมดนะคะ FC แต่ว่าถ่านหมดมันก็ยังมีอุ่นๆ อยู่ใช่ไหมคะ แต่ไม่เหมือนแก๊สนะคะ หมดแล้วก็หมดเลยค่ะ FC ต้องต้มนานมากค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นไก่ชนเนาะ เป็นพันธุ์ไก่ชนนะคะ ก็จะหนังเหนียวหน่อยหนึ่ง เราต้องต้มนานๆ เลยค่ะ เป็นชั่วโมงเลยนะคะทุกคน ถ้าใช้แก๊สเป็นชั่วโมงนี่ก็ไม่ไหวเนาะ แก๊สของเราก็ไม่ใช่จะราคาถูกๆ เนาะทุกคน ถ่านก็ไม่ถูกหรอกค่ะ แต่ว่าเวลาถ่านดับมันก็ยังอุ่นๆ อยู่เนาะทุกคน ก็พี่ก็จะต้มแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วเราก็จะปรุงเครื่องทีหลังค่ะ FC นะคะ ก็จะต้มไว้เลย เพราะว่าเด็กๆ เขาก็ไปเที่ยวกัน วันนี้ก็คงจะไม่กินกันหรอกค่ะทุกคน ต้มไก่เนาะ FC ตอนนี้ก็แกงพี่ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่พี่ก็จะปิดคลิปเลยนะคะ FC นี่ สีสันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าพี่ใส่ไอ้หัวปลีค่ะทุกคน อร่อยสุดๆ ค่ะ FC นี่ นี่ค่ะ น้ำซุปจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะใส่หัวปลีค่ะทุกคน เพราะว่าตอนแรกพี่ว่าจะต้มแบบโบราณเนาะ พอเห็นหัวปลีนานแล้วไม่มีใครกินค่ะ พี่ก็เลยเอาหัวปลีใส่เข้าไปเลยค่ะ FC นี่ค่ะ ก็จะออกสีขาวๆ เหมือนน้ำนมค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่จะชิมอีกรอบหนึ่ง อร่อยมาก โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากค่ะ บาย